เอาให้นี่
กินลงไปบักกะเฉดกินแล้วมันตด
อัน ข่อยเอากล้องหลัง ข่อยเอากล้องหลังใส่
เอา
เห็นแต่ป้าจันน่ะ
เด้อ เด้อ เด้อ
ปลาผู้ใดคืองามแท้
ปลากูเนี่ย
ลุง
ปลาถืก เอา ถืกดีดิ แม่หยัง
ปิดอันนั้นเจ้าซะก่อน
ปิดหยัง
ข่อยอัดคลิป
ฮะ
โทรศัพท์เพิ่นเลย
โทรศัพท์เจ้านะ
ปิดให้หยัง
เพิ่นเข้ากล้อง
เขาเฮ็ดน้ำนะ
โอ้ย
เฮ็ดคลิป
มันมากล้องกล้องแก่งๆอยู่
ปลามึงกิน
เออ
นั่นแหละ
อันนี้ผู้ใดเผ็ดแบบนี้
มาจากไสนี่
ห่วย อย่ามาถาม
เอามาให้
โอ้
แม่น
กินลงไปโลด บัดกินอิ่มมันสิบอก
กินใหญ่ก็แซ่บเด้
บัดกินอิ่มมันสิบอก
มันบ่ขมก็ตะกี้เนาะ
แซ่บอีหลีเลย
มันขายพันธุ์
แม่หยัง
ต้มหยัง
ต้มช้าง ต้มงัว
แม่หยัง เห็ด
กินลงไป เห็ดตับช้าง
ตับช้างบ่
แล้วมาให้
กินบ่จัน พี่จัน
ข้อยบ่กิน
นี่มา ข้อยเก็บต้น
แม่หยัง
บ่ ข้อยชิมมึงที่เราเป็นบุญปาก
สิชิมแม่หยัง กินโลด
อ้าว ก็ยัง
ว่าชิมนี่กินโลดติ
ชิม
แซ่บอยู่ข้างนอก
เผ็ด
เฮาก็แซ่บของเฮาเนาะจัน
ใช้ของเจ้าอันนี้ติ อันนี้เผ็ดบ่
อันนี้หมู่เฮา
พี่สำมามาบ่มื้อนี้
เขาบ่มาดอก เขาบุญเขาทาแล้วเขาอยู่นา
เขาขางัว
ขางัวติ ขางัวอีก ขางัวปันพูดบ่
อ๋อ แม่น
พ่อใหญ่จันทร์ผู้ว่ามาอยู่น่ะ
ขางัวแนว
เอิ้นเนาะ
ผู้ทางไหน
เอิ้นทำไม
แม่ง
จำฮู้หมู่
แม่จาน
ลุงจาน ก็บ่กินหรอกลุงจานตำฮู้
ว่ามันปล่อยหยังก็
เออ
อันนี้ก็จังกินหลายตำ
เอาเข้ามา
คือแบบนี้
เอาของหวานมาสิเด้อ เดี๋ยว เดี๋ยว หนึ่งมันข้าวโพดกล้วยน้ำว้า
ปิ้งปลา
ว่าอยู่สวนฟังลำพูน
เอามึงเปิดแล้วบ่ บ่ เปิดแล้วบ่
เปิดแล้ว
ตำหุ่งหัวปลาขึ้นทำไม
แล้วโยมคนกับมองเห็นทุกกล้องเห็นหมดเลย
คือเนาะ
ผู้ใดกลัวมัน
เสื้อผู้ถึง
เออหมอเตอ
กลัวเอง
กล้วยหอมนะค่ะ ข้าวต้มนะ กีบนะค่ะ
ทอดไก่ค่ะ ทอดไก่
แล้วไอ้ตายอยู่
บักเขียบนะค่ะ
บักกะเฉดเด้อ เห็นไหม
ต้มหมูเด้อค่ะ ต้มหมู
แกงเห็ดนะค่ะ แกงเห็ดตับควาย
เห็ดตับช้าง
มาเด้อค่ะ กินแซ่บแซ่บ หลายคนนะค่ะ ยกขึ้นยังมึงกัน ยกขึ้นที่กล่อง
เนี่ย
ต้นมะละกอเด้อค่ะ
นี่ ฝรั่งก็มี มะเขียบก็มี
มันไปบอกลูกเพิ่น
มึงเก็บมาตั้งเมื่อไหร่ฮะ
มามื้อละ
มาเห็น
เอาอย่างมา
อ๋อเอาเห็ดมาให้ยัง
เป็นใบที่มาเผ็ดฮะเนี่ย
พระจันทร์ช่างเองก็มากินน้ำมัน
ทอดปลาแซ่บๆเอาของปลาจานนึกของข่อยนี่
ของป่า
นี่ตัวของนี่ของข่อย
กิน
กินหัวไข่มันเนาะ
มันน่ะเพิ่นเอามาให้กูหมู่บ้านนี่กูตันนั่น
มันถึกรีเพิ่นติ
โคนโจรน้องเข่งน้ำมูเขา
อืม
มันว่าบางอีปุ๋ย
โอ้
เพิ่นเอามาให้กู
กินลงไป
กลัวมาเลยคนเอ้ยกลัว
กินแล้วตด
คนที่ได้หลายที่นี่
หมูเขายังนี่
เออ หลาย
กระลูดหมูตัวนี้
อืม
เก่ง
กลัวแล้วเหีบ่ตอดกูกิน
เก่งมันก็เก่งกระดูดหมู
กระดูกหมู
หยองมาหยองก็ไปเอง
กูว่ามาได้คนได้กูว่า
เคยเสีย
อืม อันเพิ่นก็ถือมาเอาเงิน50 บาทน่ะน้ำปูน
เอาและติ
อืมบ่เงินเพิ่นแม่งกูติดหนี้เพิ่นนะ
อ๋อ
อัน
ก็ยาหอมเพิ่น
อ๋อ
แม่ใช้อันอายุจักปีวะ
70กว่าหั่นเนาะ80กว่าหั่นเนาะ
เรียกว่า70 80เท่าไหร่วะ
80
80เท่าไหร่วะ
เท่าไหร่บุเป็นหยัง
87ฝันเข็ม
อ๋อ
อันนี้เพิ่นอันงวดก้อนผุนออก
87
อันว่าเพิ่นตาย
ชื่อวันนี้ที่
ฝันว่าเพิ่นตายวันนั้น <laughs> มันตายไว้ยังหรือวัน
วันนี้ที่23เอาสิลองมึงดู
มีสาม
ตัวเดียวกันนะกับหังสุทินน่ะ
อืม
น่าจะคน23
นายกคน23
อืม
อันแน่นอนเด็กตัวนี้
อืม
วันนี้ที่
เพราะว่าตามแล้วฮอดบ่มีใบลอตเตอรี่พุ่นล่ะ
ยังหาซื้อว่านบ่มีจักโคเจ้า
เขาสิอันอยู่ตัวนี้
ก็ยังซื้อก้อนเจ้า
อืม
มันมี
ชื่อใจดินเนาะ
ใต้ดินก็บ่นี่มีแต่มันอัน
อันอยู่
มันเบิดเบิด
เผลอๆใต้ดินบ่รับเลยนะ
เขาหลับอยู่
แต่ว่าใจครึ่งเดียว
จับใจกัน
ครึ่งหนึ่งเก่าว่าแต่มันถึง
อาจสิบ่เครื่องย่อย30 บาท
ประมาณนั้นล่ะ
ปกติเขาใจเครื่องอยู่นี่เขาใจ50เนาะไม่ถึงลงไปอีกนะเหลือ30นะ
นายเดียวนั่น
อืมบ่ไปผ่านมาเห็นไหมไปหน่อยมาเนาะ
กินข้าวยังไง
กิน อันข้าวมันเขาเอาไว้เหมือนกัน
เขากินเขาอ่ะ
นั่นเห็นเนาะมันแซ่บ
บ้านป่าแม่นไก่เลย
ไก่เพิ่นซื้อว่าเพิ่นบ่กิน
กูไปทงหน้ากูอยากกินข้าวตำหุ่งกูเลยไปทงหน้า
ว่าฮ้อนจ้ะ
ไปทางหน้าเราไปหยัง บัดมามันจังแซ่บ
ไปฟันอุ้มเขียว
ใหญ่มันแซ่บ
ฟันอุ้มเขียวหั่นเพิ่งเอาคำนี่ฟันเพิ่งเอาขางซ้ายฟันเพิ่งเอาขางขวาฟันเพิ่งเอาขางซ้ายฟัน
ทำยังไงเด้อนี่นี่
มันไม่ได้คนใหญ่เอา
กลางมาหลายอ่ะไปทอดกรอบแล้ว
มันบ่แข็ง
เอาที่เขาไปมันยาวไป
ไปหยัง
ปิดคลิป ยาวแล้ว 7